วันนี้จู่ๆก็มีประเด็นใหม่ขึ้นมาบอกว่าพรท้องแล้วท้องกับพี่กิตด้วยเฮ้ยเราตกใจเลยเฮ้ยมันท้องจริงหรือเปล่า
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้เราไปเจอเพื่อนร่วมงานของไอ้เจ้ากิตเนี่ยแหละเขาอยู่ที่ทำงานเดียวกันกับกิตแล้วก็น้องพรปรากฏว่าเขามีกรุ๊ปไลน์ถูกไหมแล้วก็มีแชทต่างๆวันนี้เขาเปิดหลักฐานอย่างหนึ่งมาให้เราดูฮะมันเป็นแชทที่ตัวของ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้เจ้ากิตมันมีการทักมาปรึกษาคนในที่ทำงาน
ค่ะ อืม
แล้วบอกว่าเนี่ยมันทำเมียท้อง
อืม
ก็คือถ้าเกิดเมียท้องก็คงไม่น่าตกใจ
ค่ะ
แต่พอมันมีข่าวแบบนี้ว่าเมียของมันเนี่ยมีผัวอยู่แล้วแล้วเมียท้องกับมันด้วยนะ
ค่ะ อืม
บอกเนี่ยเมียท้องบอกโอเครู้เรื่องตอนนั้นเขาไม่ได้ตกใจอะไรนะเพราะคิดว่ากิจก็ทำผู้หญิงท้องก็เป็นเรื่องปกติเขาเป็นผัวเมียกันอะ
ค่ะ อืมค่ะ
คนในที่ทำงานบอกแบบนี้วันนี้เราไปเจอคุณนนท์นะคุณนนท์บอกว่าตอนที่เขาอยู่ในที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาเหมือนเป็นแฟนกันถูกไหม
ค่ะ คือเขาเปิดเผยเลยล่ะค่ะดังนั้นค่ะเวลาในแชทของบริษัทเนี่ยของกลุ่มเพื่อนด้วยกันเองเขาก็จะใช้สรรพนามหรือว่าเรียกกันเองว่าผัวเมียเมียกันเลยเขาทำงานแล้วก็เป็นแฟนกันได้ประมาณสักเดือน2เดือนได้เขาเริ่มจีบกันประมาณสักต้นเดือนพฤศจิกายน11พฤศจิกายนแล้วก็เปิดตัวเร็วมาก10ธันวาคมเปิดตัวเลยค่ะกิจเนี่ยพาพรเนี่ยไปทำบุญที่บ้านทุกคนเขาก็เห็นหมดว่าเขาเป็นแฟนกันและที่สำคัญเรื่องของสามีก็คือคนใหม่ที่ทำงานไม่มีใครรู้นะคะไม่มีใครรู้ว่าคุณใหม่เนี่ยมีตัวตนอยู่เลยส่วนกิจเองเนี่ยนะเขาก็อยู่แบบหนุ่มโสดนะคะที่ผ่านมาเอาจริงๆมันเคยมีประเด็นค่ะมีประเด็นที่พรคบกับผู้ชายอีกคนก็คือชื่อเอตอนนั้นเนี่ยนายเอก็มาเคลียร์ปัญหารักสามเศร้ากับกฤษแล้วก็พรที่ทำงานนะคะแต่มันก็จบไปแต่สุดท้ายคนที่ชื่อใหม่ก็ไม่มีตัวตนในสายตาของเพื่อนเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าพรมีผัวชื่อใหม่ค่ะ
ก็อยู่ในที่ทำงานเขาก็ ทุกคนทราบว่าเขาเป็นแฟนกันครับเป็นเขาใช้สรรพนามผัวเมียกันเลย
ครับ อืม
ตั้งแต่เข้ามา แป๊บเดียวครับเขาก็คบกัน
อืม
จนถึงเนี่ยปัจจุบันครับ
อืมเขาใช้เวลาคบกันนานไหม
ประมาณ2 เดือน 3 เดือนได้นะครับประมาณนั้นครับ
ซึ่งตัวของพรเองเนี่ยก็มีสามี
ทุกคนไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลย
ไม่ทราบครับทุกคนทราบว่าเคยมีสามีครับ
ครับ
แต่เลิกแล้วแล้วก็แฟนอีกคนนึงก็เลิกแล้ว
ครับ
ครับแต่ว่าไม่มีใครทราบว่าอยู่บ้านกับสามี
เป็นแฟนเปิดตัวแบบเปิดเผยเลยไหมครับในที่ทำงาน
ใช่ครับ เขาบอกเลยว่าคนนี้แฟนเขาทุกคนทุกคนรู้หมดครับ
ครับ
เขาใช้ชีวิตกันจูจีกันอยู่แล้วครับที่ทำงาน
อืม
อันนี้พรผมไม่ทราบว่าทางบ้านเขายังไงครับแต่ว่าที่คลังก็เหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ ทุกคนรู้กันเหมือนกัน
อืมส่วนตัวของที่พี่เองเนี่ยรู้มาก่อนไหมครับว่าพรเนี่ย
ครับ
มีสามี
ก็ ใช้คำว่า เขาบอกว่าเลิกแล้ว
อืม
เขาบอกว่าเลิกแล้วครับ
อืม
แต่ว่าวันที่มาทำงานวันแรกอ่ะพาแฟนมาด้วย
ครับ
แล้วก็มาแค่2 วันครับแล้วก็หายไปแล้วก็บอกว่าเลิกแล้ว
แฟนใหม่ถึงใหม่
ไม่ใช่ครับคนชื่อใหม่ผมไม่รู้จัก
อ๋อ
ครับ ครับคนตายผมไม่รู้เลย
ครับ
รู้จักคนชื่อเอครับ
คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหม
อืม ค่ะ
นอกจากเรื่องท้องที่ทำให้เราช็อกแล้ว
เออ
คุณผู้ชมฮะ สิ่งที่ตัวนี้ตัวของนนท์ให้ข้อมูลกับเรา
ค่ะ
ไอ้เรื่องแชทเรื่องท้องหน่อยฮะวันนี้เขาบอกยังไงรู้ไหมไอ้ตอนที่ น้องพรใช่ไหมมาทำงานพรพาแฟนมาหนึ่งคนตอนนั้นไม่ใช่พี่กิตนะ
ใช่ค่ะ ชื่อคุณเอ
และไม่ใช่พี่ใหม่ด้วยเป็นคุณเอ
อืม ค่ะ
มาทำได้แป๊บเดียว
อืม
แล้วบอกว่าเนี่ยคือแฟนหนู
ค่ะ
มาได้2 วันเลิกกันแล้วคบกับพี่กิต
ค่ะ
เอ้า หลังจากนั้นบอกท้อง
อืม
คุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้นิดหนึ่งแล้วนอกจากประเด็นเรื่องท้องวันนี้เราถามน้องพรแล้วน้องพรบอกว่าอ๋อเรื่องนี้หนูไม่ได้ท้องจริงนะ
ค่ะ อ่ะ
หนูสร้างเรื่องขึ้นมาเอาใจพี่กิตแล้วแชทเนี้ยมันเกิดขึ้น20 มกราก่อนที่จะมีการฆ่าประมาณ
ค่ะ
6-7 วัน
อืม
ไม่รู้เป็นปมเหตุอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
แต่มันมีแชทอีกอันนึงคำถามกลับไปหาน้องพรอีกแล้วเมื่อแชทตัวนี้ออกมาก็คือว่า เปิดภาพน้องพรขึ้นมาหน่อยฮะ
ค่ะ
วันนี้เราได้แชทกลุ่มในที่ทำงานของน้องพรแล้วกำลังตั้งข้อสังเกตไปหาตัวน้องพร
ค่ะ
ก็คือว่าพรหลังจากผัวเธอตายตอนนั้นไม่รู้ว่ากิจเป็นคนฆ่า
อืม ค่ะ
พรกำลังเตรียมจะเปิดตัวใช่ไหม
อืม
กำลังจะเปิดตัวใหม่กับพี่กิจทันทีหลังจากผัวตายหรือว่าผัวหายไป
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเปิดแชทนี้คู่ขึ้นมาหน่อยฮะ แชทข้อมูลนี้นี่คือวันนี้ที่เธอหลั่งน้ำตาในงานศพของผัวที่ตายไปหลังจากถูกคนรักที่เธอเพิ่งคบซ้อนนี่แหละฮะ
ค่ะ
ไปฆ่า
อืม
คุณผู้ชม แชทที่เราได้มาวันนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดเบื้องต้นวันนี้ครอบครัวเขาก็บอก เห็นใจหน่อยได้ไหมสำหรับน้องพรพรไม่อยากจะพูดอะไรแล้วแต่ว่าบังเอิญผู้สื่อข่าวของเราก็ดันไปได้หลักฐานมาแล้วอยากจะได้คำตอบด้วยสิว่าสุดท้ายเธอตั้งใจจริงๆใช่ไหมว่าเธอจะตีตัวออกห่างพี่ใหม่หรือว่าจะเลิกกับพี่ใหม่หรือพี่ใหม่หายไปเธอจะไม่ได้ตามหาจริงๆใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ วันนี้แชทน้องพรกับพี่กิตหลังจากพบศพตัวของพี่ใหม่เสร็จแล้วมันเกิดอะไรขึ้น วันนี้แชทที่ได้มาคุณผู้ชมฮะ ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะเพื่อนที่ทำงาน เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมฮะวันนี้นอกจากประเด็นเรื่องแชทที่ท้องแล้วเนี่ย คนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาก็บอกว่าเขากำลังสงสัยอยู่เหมือนกันเพราะมันมีแชทบางอย่างที่ทำให้คิดได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ
ค่ะ อืม
ไอ้เจ้าน้องพรเนี่ยมันตั้งใจที่จะไปเปิดตัวกับเจ้ากิจเลยใช่ไหม
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมดูแชทนี้เต็มๆก่อนนะ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม มันมีแชทฝั่งซ้ายก็คือน้องพรฝั่งขวาคือพี่กิตเขาว่ายังไงบ้างฮะ
ค่ะ คือก็มีการพูดคุยกันว่าเนี่ยเราจะใช้ชีวิตยังไงกันต่อไปแม่จะว่าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นชู้กันหรือเปล่า คืออีกฝั่งก็บอกว่าเราต้องแอบคบกันต่อไหมอีกฝั่งบอกว่าไม่ต้องแอบหรอกก็คือตัวน้องพรนะคะไม่ต้องแอบหรอกแม่เขาเข้าใจ แล้วต่อไปนี้ไม่ต้องแอบแล้วนะคะ
ฝั่งสีเขียวในแชทก็คือน้องพรถูกไหม
ค่ะ
ฝั่งสีขาวคือตัวไอ้เจ้ากิจ
ค่ะ
ตัวของน้องพรบอกไม่ต้องแอบแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรารอคบกันแบบเปิดเผย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ บาประเด็นอีกอันหนึ่งฮะ
อืม
เบื้องต้นบอกไม่ต้องแอบคบกันแล้วเตรียมจะเปิดตัวใหม่
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมนี่คือแชทหลักฐานที่เราได้มา
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันดันเกิดขึ้นหลังจากที่พบศพพี่ใหม่แล้ว
ค่ะ
แล้วคนฆ่าก็คือคนที่คุยในแชทนี้
อืม
โอ้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็น่าสงสัยเหมือนกันเพราะมันมีหลายคนก็กำลังสงสัยครอบครัวก็ไม่ให้อภัยและเขาก็คาใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ย
อืม ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เธอตั้งใจใช่ไหม
อืม
ในการที่ พอตัวใหม่ตายจะรู้เห็นการตายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
ค่ะ
แต่เมื่อกิจมันฆ่าใหม่แล้วอันนี้คือความเป็นจริงเธอดันปรากฏแชทนี้บอกเดี๋ยวเราจะคบกันแบบไม่ต้องแอบแล้วเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแอบคบกันมาโดยตลอด
อืม อืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ กลับมาตรงนี้ฮะ มาดูอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมมันมีประเด็นที่วันนี้พรให้สัมภาษณ์เอาไว้เธอบอกว่าเธอจะไม่มีผัวอีกแล้วเหรอ
ค่ะ อืม เขาบอกว่าจะไม่มีผัวอีกแล้วเพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นบทเรียนที่สาหัสสากันสำหรับพร หลายคนก็เชื่อแต่หลายคนก็ไม่เชื่อ
วันนี้น้องพรฮะเปิดภาพน้องพรขึ้นมาเลยฮะวันนี้เราได้ไปเปิดใจกับน้องพรอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เธอจะมาร่วมงานศพ
ค่ะ ค่ะ อืม
เธอบอกเอาไว้แบบนี้คือผู้สื่อข่าวก็ถามเธอตรงๆอะนะเพราะว่ารู้จักกันแล้วก็เห็นกันมาหลายวันแล้วอะไปสัมภาษณ์เธอก็ให้ความร่วมมือดีแหละอันนี้ก็ต้องขอบคุณเธอด้วยปรากฏว่าวันนี้เราถามเธออีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต้องขอบคุณนายยอดด้วยนายยอดสมุทรปราการเนี่ยวันนี้เป็นผู้สื่อข่าวสติงเกอร์ในพื้นที่
อืม ค่ะ อืม
ตอนที่นายยอดสัมภาษณ์คนเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยวันนี้นายยอดเองได้ไปคุยกับตัวของน้องพร
ค่ะ
น้องพรเปิดใจอีกครั้งหนึ่งเรื่องประเด็นนี้แล้วบอกว่ายังไงรู้ไหมพรบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของเธอ
ค่ะ
แล้วเธอประกาศเอาไว้วันนี้เธอบอกเธอสัญญากับพ่อ
อืม ค่ะ
สัญญากับคนในครอบครัวบอกว่าเธอรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเข็ดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วเธอจะไม่มีผัวใหม่อีกแล้ว
อืม
คุณผู้ชมฮะเธอบอกจะยุติเรื่องของเส้นทางความรักของเธอเธอเข็ดฟังเสียงฮะ
ค่ะ
จะเป็นก่อนนอนที่แบบก็
เรื่องงาน อืมอืม
เราในเชิงชู้สาวอะนะพี่ก็โทรกันแบบว่าก็คุยเพราะเราไม่รู้ไงว่ามันคิดอะไรอยู่นะตอนนั้นแล้วมันอยู่ที่ไหน
อืม อืม
เพราะมันไม่ได้มีข่าวว่ามันไม่ได้บอกเราว่ามันจะไปทำธุระหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไอ้คืนวันที่เกิดเหตุใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราในเชิงชู้สาวแล้วก็จะนอนแล้วนะจะนอนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกโอเคค่ะพี่ก็จะนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือจะเป็นประมาณนั้น
อ่าอ่าอ่าก็คือจบ
ใหม่อยู่กับหนูตั้งแต่ตอนเย็นเลยนะเพราะตอนเย็นยังไปกินข้าวด้วยกันอยู่เลย
ที่เราโทรหา ไอ้โทรหากิจอ่ะกิจโทรหาประมาณกี่โมง
อืมอืม
เวลาถ้าหนูอยู่บ้านกิจอะมันจะไม่ค่อยโทรหาหนูอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะพิมพ์ไลน์กันอยู่แล้วแล้วส่วนใหญ่ถ้าหนูจะคุยกับไอ้กิจเนี่ยคือใหม่เนี่ยเขาก็จะอยู่ข้างล่าง
อืม งั้นแสดงว่าตอนก่อนนอนคือเราโทร
โทรแต่หนูจำไม่ได้ว่าหนูโทรหรือเปล่านะ
กี่โมงอืมอืม
จำไม่ได้ว่าวันเกิดเหตุโทรหรือเปล่า
ใช่ใช่เพราะว่ามันช็อกไปหมดแล้วพี่
แต่พร้อมให้ตรวจสอบ
แต่พอมาตรวจสอบก็จะเปิดดูประวัติการโทรได้เลย
เอาไปได้เลย ได้เลยค่ะเอาโทรศัพท์หนูไปเช็คได้เลยไปดูดสัญญาณอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเอาไปไม่ค่ะ
อะไรอย่างงี้
ตอนนั้นที่หนูรู้จักคือทุกคนก็บอกว่าไอ้กิจอะไม่มีแฟนไม่มีเมีย
อืมอืม
ใช่ค่ะ
คือกิจโสด
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นการว่าคบใครแล้วแบบ
ไม่
เพราะเราแบบเขาเลิกกับกิจเลิกกับแฟนสาวไม่มี
ไม่ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ยืนยันได้ว่าไม่มี
ยืนยัน
คุณผู้ชมฮะ
อืม
เธอบอกเธอเข็ดหลาบกับความรัก แล้วก็เธอบอกเธอยืนยันว่าเธอไม่มีประเด็นเรื่องอื่นเธอไม่รู้จริงๆทุกครั้งที่เธอให้สัมภาษณ์อันนี้กรณีน้องพรนะ
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ อ่ะวันนี้อีกหนึ่งคนที่เราไปเจอในงานศพแล้วก็เขาก็ให้ข้อมูลกับเราเบื้องต้นเขาอยากจะฝากข้อความไปถึงน้องพรหน่อยคุณบีฮะเป็นเพื่อนสนิทของพี่ใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้พี่บีบอกว่ายังไงรู้ไหมพี่บีบอกว่าอยากจะฝากถึงน้องพรหน่อยเถอะพรเธอหยุดได้ไหม
อืม ค่ะ อืม
นิสัยของการที่บอกเธอมีมากผู้ชายอ่ะ
เขาใช้คำว่าสัมสอนเลยนะอืม
โอ้โห เลิกเป็นแบบสาธารณะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าพูดทั้งหมดไม่ได้แล้วกัน
อืม
หยุดที่ใครคนใดคนหนึ่งได้ไหม นิสัยแบบนี้เลิกสักทีเถอะผู้ชายดีๆแบบเนี้ยชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติไหนเธอก็หาแบบใหม่และหาผัวใหม่ที่ดีขนาดพี่ใหม่เนี่ยไม่ได้อีกแล้ว
อืม
เราก็ไม่
ฝากบอกอะไรไปถึงคุณพรไหมคะ
หยุดเนาะนิสัยสัมสอนแบบนี้หยุดดีกว่านะคะแบบนี้มันดู มึงเป็นของสาธารณะเหรอคือไปทั่วเลยอะคือหยุดคนใดคนหนึ่งหรือมึงก็หรือไม่ก็เลือกเป็นตัวเป็นตนไปเลยไม่ใช่แบบอะไรใช้ไปทั่วมันไม่ใช่ของที่เขาใช้ร่วมกันอะ แล้วกับผู้ชายดีๆแบบเนี้ย ชาติเนี้ยทั้งชาติหรือมึงจนมึงตายเนี่ยมึงหาไม่ได้แน่นอนผู้ชายดีๆอย่างเพื่อนกูเนี่ย ยังไงก็หาไม่ได้
คือแล้วในลักษณะนิสัยของคุณใหม่เขารักภรรยาเขามากไหมคะ
รักมากค่ะรักมากแม้กระทั่งแบบว่ารู้ว่าแบบเมียตัวเองมีชู้ก็ไม่เคยเล่าให้เพื่อนฟัง หรือปรึกษาเพื่อนเลยกลัวแต่เพื่อนแบบกลัวแต่เมียตัวเองอับอาย
ไหม
โอ้โหไม่ค่ะอยู่เรื่องโลกยังไม่อยากอยู่เลยค่ะคนแบบนี้บอกตรง
เราเคยมีโอกาสได้เจอหน้าคุณพรยังคะ
มีเจอวันแรกวันแรกวันที่สองค่ะ
เราได้ไปพูดอะไรเขาไหม
มีค่ะวันแรกโทรไปวันแรกที่เจอเพื่อนเจอศพเพื่อนเราเนี่ยเราโทรไปถามเลยมึงนอนคนเดียวได้ไหมให้กูไปนอนเป็นเพื่อนไหม เมื่อตอนนี้กูอยู่สภ.เราก็เลยวาง แล้วพอวันต่อมาเราโทรไปถามอีกกินข้าวบ้างหรือยัง
เป็นห่วง
ใช่พอมางานเราก็
เป็นห่วงเขาแต่หารู้ไหมฮะ
อื ม ค่ะ
ว่าคนที่ เป็นห่วงที่สุดนั่นคือคนใกล้ชิดฆาตกรที่สุดเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เขาฝากเอาไว้แรงเหมือนกันนะฮะอันนี้เขาพูดนะผมไม่ได้พูดเองนะ
อืม
เอก็ไม่ได้พูดเองด้วย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ ผมขอฟังเสียงน้องพรอีกรอบได้ไหมพอเขาคุยอีกรอบหนึ่งแล้วเขายืนยันเมื่อกี้นี้คนในโซเชียลถามบอกว่า
อืม
ขอฟังเสียงชัดๆหน่อย
ค่ะ
มันจริงใช่ไหมที่เธอบอกเธอจะไม่มีผัวอีกแล้วเนี่ย
อืม
แล้วจะไม่มีได้ใช่ไหม
อืม
ต่างคนต่างทำงานแล้วหนูก็ทำงานอยู่กับไอ้กิจทุกวันแล้วด้วยความที่ว่ามันก็เข้าใกล้ชิดเราคอยดูแลคอยแบบ support ในที่นี้คือในสายงานด้วย ใช่ค่ะในสายงานด้วยแล้วก็จิตใจอะเนาะพี่ผู้หญิงแล้วว่าเราไม่ค่อยได้อยู่กับแฟนเราไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วแล้วด้วยสันดานหนูด้วยแหละ นะคะพี่มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วมีหลายคนเขาถามพี่มาบอกมีอะไรดีเนี่ยทำไมผู้ชายติดเยอะอย่างเล่นของไหม
ไม่ได้เล่น
หนูเล่นของไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีอะไรดีทำไม คนถามมันเยอะเลยว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายมาติดทำไมโอ้มันหลงหัวปักหัวปั๊ม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่หนูก็เป็นของหนูแบบเนี้ยหนูเป็นคน
ไม่ใช่ว่ามีเล่นของเล่นอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะหนูไม่เคยเล่นคงเล่นของค่ะพี่
แล้วพี่ถามนิดนึงนะอย่าโกรธพี่นะ ไอ้ผัวคนหนึ่งก็ตายไปแล้ว อีกคนหนึ่งก็ติดคุก เอาผัวใหม่ไหมเนี่ย
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะหนูสัญญากับพ่อกับแม่กับพี่น้องพอแล้ว ครั้งนี้เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตหนูที่หนูเสียคนที่ดีที่สุดรองจากพ่อคือเขา มันเป็นบทเรียนใหญ่แล้วพี่พอแล้ว
สังคมเขาด่าเราหายเลยตอนเนี้ย
ยอมรับค่ะ
โกรธเขาไหม
ไม่โกรธค่ะ
เพราะอะไร
เพราะหนูผิด ที่หนูไม่ซื่อสัตย์ กับสามี ผิดที่ทำให้เรื่องนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นหนูยอมรับค่ะซื่อสัตย์แล้วแบบทุกอย่างมันจะดีคือซื่อสัตย์อย่างเดียวอย่างเดียวค่ะอย่างเดียวเลยถ้าเราจิตใจเราซื่อสัตย์แน่วแน่คือมันจะไม่มีสามารถจะไม่มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงได้เลยต่อให้คนนั้นดีขนาดไหนก็แล้วแต่ คำว่าซื่อสัตย์สำคัญที่สุดค่ะ
คำว่าซื่อสัตย์สำคัญที่สุดแต่ผังข้อมูลจริงๆต้องเพิ่มอีกคนแล้วนะวันนี้เราเพิ่งได้ข้อมูลจริงๆได้มาตอนดึกฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กลายเป็น4ชายแล้วฮะเพราะมีพี่เอขึ้นมาอีกคนหนึ่งถูกไหม
อืม อีกคนหนึ่ง
เธอบอกหลังจากนี้มันคือบทเรียนความซื่อสัตย์สำคัญกว่าความรักมากที่สุด
อืม
วันนี้ผัวเธอตายแล้วดันเป็นผัวที่ดีที่สุดด้วย
ค่ะ
รักเธอมากที่สุดกลัวว่าเธอจะอายไม่เคยเอาเรื่องนี้ไปคุยกับใคร
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูกันต่อว่า พรจ๋าพร
อืม
หลังจากนี้เธอจะไม่มีผัวอีกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้โซเชียลถาม เขาก็เอาไปถามน้องพรพรก็ยืนยันแบบนั้น
ค่ะ
กลับมาตรงนี้ฮะ คุณผู้ชมนอกจากพรแล้ว